Ford Ranger Raptor ปิกอัพสมรรถนะสูงหนึ่งเดียวในตลาด เมืองไทยมีการแนะนำเครื่องยนต์เบนซิน วี หก พร้อมคุณสมบัติเด่นของตัวรถ ทำให้เป็นอีกรุ่นที่มีลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของไม่น้อย แม้ราคาจะสูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทก็ตาม ก่อนหน้านี้ Ford ได้ออกมาเปิดเผย ว่านอกจาก Raptor จะมีเบนซิน วี หก แล้ว ปีนี้จะแนะนำเครื่องยนต์ดีเซลเพื่อเป็นอีกทางเลือก รวมถึงความเหมาะสมของแต่ละตลาด ล่าสุดมีการเปิดตัวรุ่นดีเซลแล้วในเวียดนาม ก่อนจะส่งมอบในเดือนเมษายนนี้ Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล หลายคนอาจจะลุ้นดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ที่ให้กำลังถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร แต่ Ford ยืนยันแล้วว่าดีเซลที่จะอยู่ใน Raptor จะเป็นขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ หรือที่ประจำการอยู่ในรุ่น Wildtrak นั่นเอง โดยให้แรงม้า สองร้อยสิบ ตัว ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ห้าร้อย นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ สอดคล้องกับสเปคอย่างเป็นทางการของเวอร์ชันเวียดนาม ซึ่งจะเป็นขุมพลังดีเซลดังกล่าวเช่นกัน ทำเอาลูกค้าชาวเวียดนามต่างเสียดายไปตามๆกันนะครับ ที่มีความแตกต่างไปจากเวอร์ชันไทยและมาเลเซีย ที่ได้ใช้เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม คุณสมบัติส่วนอื่นยังมีมาให้ครบ แม้ว่าจะเป็นโช้คอัพฟ็อก สองจุดห้า โหมดการขับขี่ เจ็ด โหมด ดิสเบรก สี่ ล้อ การขับเคลื่อน สี่ ล้อ full time ส่วนภายในจะได้หน้าจอสัมผัส สิบสอง นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้าและแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift สิ่งที่แตกต่างไปจากรุ่นเบนซิน วี หก สังเกตได้จากท้ายรถ จะไม่มีท่อไอเสียคู่นั่นเองครับ โดยราคาจำหน่ายในเวียดนามอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เริ่มส่งมอบปลายเดือนเมษายนนี้ สำหรับตลาดเมืองไทยที่แนะนำเบนซิน วี หก สามพัน ซีซี แน่นอนว่าโดดเด่นในด้านความแรง และซุ้มเสียงเร้าใจในรูปแบบเครื่องยนต์ วี หก แต่อัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่ได้ประหยัดนะครับ น่าจะเป็นเรื่องดีหาก Ford เปิดตัวเวอร์ชันดีเซลในไทย เพื่อเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้า เพราะเชื่อว่าหลายคนที่มีกำลังซื้อ Ford Ranger Raptor ยังคงให้ความสำคัญกับการประหยัดน้ำมัน ซึ่งดีเซล สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบ ให้ความประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ต้องการความแรงสะใจไม่สนค่าน้ำมัน ก็มีรุ่นเบนซิน วี หก รองรับเช่นเดิม นอกจากนี้ยังรวมไปถึงราคาค่าตัว และยอดขายที่มีแนวโน้มสูงมากขึ้น ซึ่งต้องติดตามไว้ในไทยจะได้ใช้หรือไม่ หรือ Ford จะขายหนึ่งเครื่องยนต์ต่อหนึ่งตลาด ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ